เร็ว
โอ้ยหมาอีแดง
โอ้ยตกใจเบิด จะเห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นไหม เจ้าอยากกินตำกล้วยบ่
ตำกล้วยบ่
เออ คือค่ายเถอะปะ เห็นไหมเห็นบ่
เห็น
เห็นบ่นั่น
เห็น
มันบ่เป็นเครือนี่ดิ
เอ้า สิเห็นเครืออะไรแล้วก็ยังบ่เห็นเครือนี่เครือเห็นบ่เห็นบ่ คันอยู่
ค่ายพุ่นไหมพุ่นไหม เห็นอยู่บ่ พุ่นไหม
พูน
เออ
มันตาดีแท้
เจ้าไปเตรียมเครื่องเด้อ
เตรียมเครื่องบ่
เออ เดี๋ยวไปเอากล้วย
เอามาบ่
เออ มาแท้ละ ไป เร็วๆ
ตำอีหลีบ่
เออตำอีหลี
อีหลีนี่
เออเอาปีนก่อน
เดี๋ยวข่อยสิท้า
เออไปไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออโอ้โอ้โอ้มาแล้ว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 
เฮ้ย มาแล้วให้ท่า ก็ท่าดนแท้เนาะท่าบักกล้วยนี่เนาะ มาบ่เนาะเอาดอกนี่เนาะโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ว้า
เป็นยังไงไงบ่
ปะโทปะโท
โอ้เพีย เป็นยังไงสาวอุดร
มันใหญ่แท้
มีหอดอาหารเสริม
รังนก
รังนก
มาแล้ว
ไปตำ
ตำเลยบ่
เออ
เดี๋ยวเซ็ตโคกก่อนเด้อ
เซ็ตโคกก่อน โอ้โห ฟ้าวฟ้าวฟ้าวตำฟ้าวตำเข้าใจอยู่บ่
ฟ้าวตำ
ฟ้าวตำ
เดี๋ยวก็เสร็จก่อนนะ
เฮ้ยคนสิมาเห็นน่ะนะ มันมนของเฮาดินี่
เอาว่าดูที่พี่แต่คือว่าบ่ยาก
กะที่ตรงขามมันดิ มันบ่ยากแล้วตอนเฮาไปเอา
เอาว่ามันเครือนี่บ่
บ่แม่นเครือใต้หุ่น ตัวนั้นของเฮา อันนี้ของเขาเร็วๆเร็ว
เซ็ตโคกก่อนเออ
ฟ้าวเซ็ต โอ้ยเร็วๆเร็ว
กินแซ่บก็ต้องทานี่ล่ะเออโอ้ยยังน้อยบัดนี้เนาะ
พี่เอามาใส่พี่นั่นดิเอามาเอามา
ทับค่ะ
โอ้ยเจ้าจะแม่นตำเร็วๆเครือบักใหญ่เนาะ เฝ้าตำเฝ้าตำ ใส่พริกใส่พริก
โอ้ยก็สิเร่งโพดเว้ย
เอา ก็เร่งตัวเนาะ
ตำกินนั่นนี่บ่ได้ตำแข่งขัน
ก็เฝ้าตำเขาสิมา เฝ้าตำเฝ้าตำ เฝ้าตำเร็วๆเฝ้าตำเร็ว
เออก็
ใส่บักอันนี้เข้าไป เฝ้าตำเร็วๆเฝ้าตำเฝ้าตำ นี่หยัง เฝ้าตำเร็วๆ
พริกมันหยาบไปยังว่าห่วย
เฝ้าตำเฝ้าตำเร็วๆเร็วๆ
โอ้ย
เฝ้าตำเร็วๆ
พริกมันหยาบเนาะ
โอ้ยเฝ้าตำ
นี่กะ
มาเฮาสิตำให้
สิเร่งครับพวกเอากะสิเร่งครับพวกดอก
มาเฮาสิตำให้โอ้ยถือไว้นี่ มาเฮาสิตำให้ เอาถือไว้
อันเถอะอันนี้ได้ป่ะ
ถือไว้ถือกล้วยไว้เฮาสิตำให้
ถือไว้จังได๋ล่ะบ่นี่
ฮะ นี่หยัง
ให้ถือดิ
ถือวางไว้นี่แหมวางไว้นี่วางไว้มุมนี่นี่แหม
บ่บอกนะถือไว้ถือไว้อยู่เนาะ
โอ้ยรู้ๆเนี่ยเขาเฮียงสิมาแล้วนี่ถือไว้
โอ้ย
วางไว้นี่
เอา
จับไว้ ฟานมาฟานมา
ฝานจังได๋ล่ะบัดนี้ข่อยเจ้าไว้ข่อยอันนี้
ก็ปาดมาตัวนี่ปาดออกปาดมาเร็วๆ
โอ้ยทั้งมือหนึ่งอันถือทั้งมือ
เร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
ปาดออกมาเลยนี่
บ่
เครือใหญ่ๆนี่ปาดออกมาโลด
นี่บ่
เออ
บ่
ปาดทีละหน่อยปาดเครื่องหวีแหมปาดเครื่องหวีเร็วๆเฝ้าเฝ้า
เครื่องหวี
เร็วๆเร็ว
เครื่องหวี
เร็ว
ดิ เออ
เอาอีหยังของเจ้าน่ะนะ
เอาก็บอกปาดเครื่องหวีก็เครื่องปาดได้แล้วนี่นะนี่ดิ
โอ้ยเครื่องหวีออกซีกออกมามาเร็วๆเร็วฝานใส่โอ้ย เร็วฝานมา เร็ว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  ฝานใส่ฝานใส่เร็วเออ ฝานเร็วเร็ว เร็วเร็ว คนสิมาเร็ว เฝ้าหนะ
เดี๋ยวมันกินยากเนาะ
เฝ้าหนะ
โอ้
เร็ว เฝ้านะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
บักเฟืองบักเฟือง
เครื่อง
บักเฟืองบักเฟืองบักเฟืองใส่บักเฟืองปาดใส่ปาดใส่ เร็วเร็วพอแล้วพอแล้วบักเขือเทศบักเขือเทศ เฝ้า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  นี่เฝ้าเร็วๆเนี่ย มาเขือเทศแล้ว
เออสู้
หยัง
มันก็ขึ้นบาท
บักเขือคืน
เออ
โอ้ยมันสิได้คืนขมไปเฝ้านั่นล่ะ เอายับมาอีกเพิ่นสิเห็นยับมาเร็ว
ตำดังปานนี้เขาก็สิบ่ได้ยินอยู่บ่
เพิ่นสิเฝ้าหั่นน่ะ อ๋อปลาแดกปลาแดกเทลง ปลาแดกเทลง โอ้ปลาแดกปลาแดก เทลงเทลง เทลงเทลง เทลง
ได้บ่
เทลงเทลง เร็วเร็ว เอาน้ำตาลน้ำตาล เร็วเร็วเร็ว น้ำตาลน้ำตาล เร็วเร็ว เฝ้าเฝ้าเฝ้า เฝ้า ชูรสชูรสชูรส ชูรสชูรส เร็วเนี่ย หัวลง ฟ้าวฟ้าวฟ้าว เนี่ยมึงทางเนี่ยเหรอ
ต่ำเสียงต่ำ
เนี่ยมึงทางเนี่ยเหรอฟ้าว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 เร็วเร็ว
โอ้ยหมาอีแดง หมาอีห่านี่ไม่มาจอบคน
โอ้ยตกใจเบิด ครกแตกเลย เฮาก็นึกว่ามันคนมา
หมาอีแดง
โอ้ยบ่ได้แดกจ้อย เล็มกิน ปรุงแล้วก็เล็มกินตัว เฮาก็คิดว่าคนมาเนาะเจ้าของเขามาเฮ็ดจังได๋
โอ้ยคือประสาทอ่อนไหลก็ยังว่าเนาะหมาอีแดงหมาอีแดงมันนำเข้ามา
เงือดไหล แตกจ้อย
เอาจังได๋ล่ะบัดนี้ครกเฒ่าแม่บัดนี้
ซิมเบิ่ง แซ่บอยู่เด้ล่ะ โอ้ย งึดหลายเว้ย
อีแดงหนีไปเลย
หนีไปเลยนี่มึงนั่น มึงนั่นล่ะหนีไป หนีบ่ได้แดกดอก ไปหาครกอื่นพุ่น โอ้ย งึดหลายเว้ย เร็วๆ แบกมา
กินก็บ่ได้แซ่บหยังดอก
แบกมา เอาไปคืนเพิ่น ว่าบ่กินแล้ว ครกแตก บอกเพิ่น เอาคืนแล้วเด้อครับผม เอาไปตั้งไว้กกมันน่
ะ อีแดง